สบายดีคุณผู้ฟังที่เคารพรัก พี่น้องเอ๋ย อ๋อ เกี่ยว กูว่าสิไปเกี่ยวข้าว เฮาบ่ได้เกี่ยวซ้ำเนาะ แล้วคาแต่เรื่องเยอะอยู่ในนี้ จบ อาหารแลงของเฮากะสิมีซั่วน่องงัวท่านผู้ชม อีหยังคือ
กับข้าวอะไรอีกวะสั่ง
ผักอีตู่
มาหั่นปลานี่
จะแกงปลา มาช่วยสาวเอื้อยหน่อย กดดันมันมากเลยตอนนี้นะ มันทำอะไรไม่ถูกเลย เวลาให้มันทำอะไรมันต้องป้อนมาด้วยเงิน
บ่าวมีป้อนไปตั้ง 500,000
ดีใจไหมล่ะ กำลังสิแกงปลาพี่น้อง
ซ่อยกัน
ปลาอีแม่ มื้ออื่นนะแกงปลาใส่หน่อไม้ไล่เด้อ แกงหน่อไม้ไล่เด้หนู มึงปอกไว้แล้วมึงต้มไว้เลยเด้อ ใช่ อันที่จริงนะแกงไว้แต่ตอนนี้เลย ไว้อุ่นกินมื้ออื่นเช้า หนู ฮะ
เอ้ย ยานางบ่ ยานางในผักขะแยงอาจจะ
ผักขะแยง
ข้าวบ่มีดอกยานาง เออ อันนี้หมากอันนี้ไม้ที่เผานะ
หมากไม้อีแม่บ่ มีป่นกบเนาะ ป่นกบหมากนี้ไม้นะคะ เมื่อวานกรุงเทพ
บ่ได้กิน เออ หนู อย่าลืมนะพรุ่งนี้นะ
แกงปลาวัดพรุ่งนี้
จังหันก็ต้องเอาน้ำหยาดด้วยนะคะ
ลมหนาวพี่น้อง ลมหนาวตอนนี้อะ เย็นโหยๆมา
มะขาม
มาแนะนำใจอีแม่ซ้อนนะ ขนปลาให้ลูกบักหลายหนึ่ง กรุงเทพต้องเข้าแล้วแหละคุณแม่ อันที่จริงนะ วางแผนไว้ว่า เกี่ยวข้าวแล้วสิพาอีแม่ไปกรุงเทพ ว่ะ แต่ผัดติดภารกิจอีกแล้ว มีเวียกมีงานที่จะต้องทำ
อันไปกรุงเทพก็มักอยู่ดอกเนาะ
พาเราไปย่างสวนอีแม่ สวนหลวง ร.9 แล้วก็พาอีแม่ไปย่างห้างสยามพารากอน โอ๊ย บ่ไปดอก ย้าน ค่ะ เขายิงกันตายตอนนั้น ไม่ไหว
คดียังไม่จบ
คนลาวก็ถืกลูกหลงได๋
อืม
<coughs> ตอนนี้ก็สิเป็นทางอิสราเอลเนาะพี่น้อง กับปาเลสไตน์ เป็นตาสงสารเขาเจ้าได๋ คนไทยนะ ที่เขาเจ้าไปทำงานนะ หลบลูกปืน หลบลูกเบิด ลูกระเบิด โอ้ย แต่ว่าก็มีคนลาวอยู่ ที่แบบ หากคนลาวนี่บ่ออกข่าวเด้อ ว่าจักเป็นจั่งใด ว่าไปทำงานบ่หรือจั่งใด แต่ว่าที่เห็นข่าวน่ะคือ กับเห็นในติ๊กต็อกนะ เขาเจ้าไปเรียน นักศึกษา อิสราเอล มาช่วยกัน
อ่าครับผม
ล้างมือยังแป้ง
ครับ นะ
แกงแป้งไหมล่ะ
แซ่บ
ล้างข้างใน
แม่น้องเท็นน่ะป่นกุ้งก่อนนะ อีเอื้อยไปป่นกุ้งไปหนู มึงนะ
อืมป่น
ป่นโลด ตำใส่ครกเหล็กนะ
จะได้กินไหมคะหนูป่น
ต้องได้กินเอื้อย เวลาอาบ่อยู่ ไผสิเฮ็ดให้เขากิน
อีเอื้อยต้องได้กิน มึงต้องเป็นขี้ข้ากู เข้าใจไหม
เอาอีกแล้ว ไม่ได้
หือ
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้เติ้ลร้องหมดนะ โอ้ ล้างจะลอกขึ้นนั่น
หรือว่ามึงจะกลับละ จะมีผัวแล้วจะกลับไปอยู่บ้านแล้วใช่ไหม
แน่นอนนะ
ถ้าหนูมีผัวหนูก็ไปอยู่กับผัวสิ
กูเห็นมึงไปแล้วสุดท้ายเขาก็ถีบส่งมึง
ถีบส่ง นี่
มึงเป็นอะไร มึงบอกเหตุผลสิ ที่เขาส่งมึงน่ะ
ถ้าหนูเป็นกะเทยหนูทำอะไรไม่เป็นค่ะ
อ้าว ทำอะไรไม่เป็นล่ะคะ ต้องเป็นทุกอย่างสิคะ
เป็นแม่ศรีเรือนน่ะ
ใช่
ต้องทำให้มันเป็น กับคงกับข้าว ไม่ต้องให้ผัวทำ
อันดับแรกอันดับหนึ่งเลยกับข้าวนะแม่ศรีเรือน
อันดับหนึ่งเลยนะมึง
อันดับหนึ่งหนูต้องให้ผัวทำ
นั่นแหละเขาถึงถีบส่งมึงมาไง
ทำอะไรคะ ทำกับข้าวให้กินอย่างนี้บอก
หลาย
ให้ทำอย่างเดียว
เขาส่งมึงมาหลายร้อยกิโลนะ มึงจำได้ไหม
หนูลงมาเองนะ ไม่มีใครส่ง
ก็มันนั่นแหละส่งมึง มึงอย่ามาพูด
หนูลงมาเองเลย
เอา ตกลงใครส่งใครกันแน่
ให้หลวงพี่ส่ง
ผู้ชายแหละส่งมัน
ถ้าหลวงพี่ส่งตังค์ให้หนู หนูจะกลับ
อีเวร ตอนมีแฮงแล้วมีแค่สองคน พอเลิกกันแล้วหลวงพี่เอาไปเกี่ยว มันใช่กิจของสงฆ์ไหมนี่
หลวงพี่ หนูไม่มีตังค์ หนูขอตังค์หน่อย หนูจะกลับบ้านแล้ว หลวงพี่ไปส่งให้ 300,000 ตอนนั้น
เราได้ค่ารถกลับบ้าน เริ่มมัน
สิแกงปลาพี่น้องเอ้ย น้ำใจของคุณแม่
ปลาหมอเริ่มมันแล้ว
บ่ไปฮอดกรุงเทพก็ไปฮอดแถวอัน พี่น้อยชวนไปอันกรุงเทพ ไปเด้อบ้านพี่ว่าซั่น บัดหน้าแล้งนี่
ไปกรุงเทพ
ไปนั่งเผาอาหารทะเลกินอยู่หน้าบ้านเลยปะ เพิ่นอยู่สาทร เจริญกรุง เออ พี่น้อยลาวอยู่เจริญกรุงเนาะ แม่นนั่นแหละ
อยู่สาทรนั่นแหละ
แถวสาทรนั่นแหละ แถวบางรัก พอแล้ว มีแต่ขี้แกบ <coughs> ยังไงก็ต้องไปให้ถึงสุรินทร์ คุณแม่นี่ ทำพาสปอร์ตไว้แล้วต้องได้ไป
ได้ยัง ไม่ทันหรอก
มึงหยุดร้อง
โอ้ย เรามาจอย
ไปส่องอ้ายเขาฮะ อ้ายกินเบิดละบ่อน
เอาลงท่อนปลานี่แม่น้องเท็น
มันขนาดเบิดว่าเลยลูก
โอ้ย บ่ต้องใส่ขี้ดอกพี่นกนั่นนะ
ใช่ปะ
เสียดาย
แต่มันมันนั่นน่ะ ปลาหมอ
ใช่
สลาสลาเลยลูก
เดี๋ยวพลิกหัว
สลาเอาลงเลย
ล้างน้ำหนึ่ง
ว้าย มันทำยังไงครับ
น้ำบกเบิดปลาแหละหั่นน่ะ กะเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เตรียมกับข้าว
เตรียมกับข้าวค่ะ บ่มี บางทีก็กินก่อน บางทีก็กินพร้อมกัน
หนู คันมันพุยมันผ่อยแล้วหนู มึงถิ่มแล้วเด้อหนู ตะกร้าน่ะเด้อ มันใส่บ่ได้แล้วนะ
อันต้นหอมน่ะเอามาให้อาเนี่ย อันใส่แกงปลา
โอ้ มีปลา
มันแน่นอยู่สาโตมันน่ะหนู โตมันน่ะมันแน่นอยู่
ตัวเนื้อมันนะ
บ่ได้หาซื้อตะกร้ามาเนาะ ไว้เก็บไข่
มันยังตัวดีก็ดี ตัวบ่ดีก็
นี่ ตะกร้าอันของขวัญกูน่ะ
โอ้ย มันหัก
โอ้ย มันหักไปแล้วค่ะ
ราคา
โตมันน่ะยังดีอยู่ แต่ว่างวงมันน่ะหัก ต้องเฮ็ดงวงใส่ใหม่ เพราะว่า
เอาลงมาตั้ง
โตมันน่ะเป็นวาย มันเกิดโคนค่ะ
เอาลงมาตั้งค่ะหนู
ที่จับมันไปแล้ว หมอดกิน
<coughs> เอาลงไปโลด ปลาซิวนี่สิเฮ็ดแนวใดนี่ เอาแกงใส่กันบ่
โอ้ย มันมุ่นเลยคุณอา ปลาซิวมันก็ติดตา
มันขี้ดินมันเละแล้วนี่
ใส่อะไรบ้างคะ ถึงจะได้ใส่ถูก
อ้าว ไม่ใช่เรือน
พี่ มักนาวอยู่พี่
ใส่ทุกอย่างค่ะ ที่แซ่บน่ะ
ป่นกุ้ง
ใส่มะพริก ก้อยก่อนจะป่นไหมคะคุณอา
เอาลงใส่ครกเนาะ
ตำ เอาหมากพริกผงใส่น้อยหนึ่งก่อน
ครบค่ะ
นี่ต้องให้เชฟบอกด้วย
แล้วมันหัดทำได้อยู่กัน มันมีก็สิให้กิน
มันทำเป็นแล้ว มันกำลังสิเกิด นี่โดนเอฟเสือกอันก็หยุดกำเนิดมัน
หยุดกำเนิดเจ๊งเลยนี่หมด ก็สต็อปเลย บอกให้สต็อปเลย
สต็อปเลย มันก็ไปไม่ถูกเลยอ่ะ
นั่นน่ะ มันขาดตานิดนึง
พอลงหม้อแล้วมันเย็น
เอากุ้งลงหนู กะน้ำปลาแดกลง แป้งนัวลง น้ำปลาลง น้ำหมากนาวลง
ว่าย แล้วมาเก็บไปให้กูหรือว่าผักกะเพราให้กูวะ
มันมีกะเพรานำได้หั่นน่ะ ผสมมาน่ะ
อันนี้เอากะเพราไม่ตู้อยู่ใส่กัน
นี่มาเคี่ยนค่ะ
พอมาแค่ไหนหักมา
โอ้ย ไม่ได้ล้าง
<coughs>
ไม่ได้ล้าง
ก็พวกหนูเองไม่ใช่เหรอฮะ ที่ไม่ได้ล้างน่ะ มึงล้างเอาแค่ 500,000 แล้วมึงก็หนีเลยใช่ไหม
ดูไง ว่าได้ใส่อะไรบ้าง
มึงนี่ก็ไม่ธรรมดาเนาะ
คุณอาเขาล้างหมดทุกอย่าง
อย่าตำอันนั้นหลาย
อะไรวะ
กูบอกว่าเอาเครื่องนะลงไปก่อนจั่งตำ
แป้งนัว
แป้งนัว น้ำปลาใช่ไหม
บอกไปเอาในลืม
มึงอยากใส่หยังก็ใส่โลด
นี่ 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 แม่มาบอกเลขอันนี้
พอ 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 แกงปลานะ สุกแล้ว เอาหม้อยังพันโพดท่านผู้ชม
ตอนเที่ยงใส่ปลาลงไปข้างในนี่บ่
คนนะ
ใส่หมดแล้วปลา
ปลาตัวน้ำแกงปลาท่านผู้ชม
เผ็ดอยู่เด้
บ่เผ็ดดอก
แค่บ่เผ็ดก็เอาลงอยู่นั่นหนึ่ง อุ้ย แมงมา
เอาลงแล้ว
แมงมามาบอกเลข 92 หมดจ้ะ
ปิดฝาหม้อ มากินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม
รอบหนึ่งทั่วจบ มะนาวเด้
โอ้ มะนาวผูกอยู่กับเบียร์นะ ถ้าเบิ่งเด้อสาวเอื้อยสิอัน
ใส่
ป่นกุ้งใส่เบียร์พี่น้อง พอมั้ง พอ โอ้ กูย่านเค็มอยู่เด้
ระดับนี้แล้วก็ต้องเค็มเป็นธรรมดา
เค็มเป็นธรรมดา
มันพาดกะเพรามาเลยบ่นี่นะ แกงใส่กะเพราก็ดีคือกันนะ มันก็สิหอมไปอีกอย่าง
แก้หวัด ใบกะเพรานั่น
ถ้าไทย ที่ไทยก็แกงใบกะเพราดีนะ
อ่ะลุง ค่าแรงลุง
เอาหอม เอาหอมใส่
ค่าแรง ค่าแรงลุงเทียนแค่ป๋องเดียว
ไปเก็บให้เยอะมาก
แค่เอามาจากตู้เย็นของลุงมั้งเนี่ย
นะ กินวันละป๋องพอ
เมื่อวานเนี่ย มันเก่า เนี่ยเก่าทำไม
ยังไม่มีเงิน นี่ไปหาหมอก็หมดไปเกือบ 500-600 แล้ว
แซ่บพี่น้อง
มันเก่า
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อันใหม่ ซื้อมาให้ใหม่แล้ว
ฝาหม้อคือเป็นจั่งซั้น โอ้ บ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งซั้นล่ะ บ่มีเวลาล้าง แกงแล้วจั่งล้างทีเดียว
แล้วบอกกินกันเช้านี้ก็บอก
ป่นกุ้งปะทะแกงปลา แซ่บ